เสียงกาเว้ามันมาฮ้อง
ไปเลย ไปเลย
จับอยู่ตามลำคอง ฮ้องอยู่นำนี่น้
ไปเลย ไปเลย
กำเส้นกำนอกสังห่วง มันคือน้องนี่หำไห้
ไปเลย
มาเหลือใจตั้งแต่ตีนตำตองตองจนเลือดไหล
ตีมันแตกตายโลด ไป ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ ซุปเปอร์ยาวแชนแนลนะครับ ได้เดินทางมาฟังพายฟังพายหาศิลปะศิลปินนะครับ ที่กำลังหลงเหลืออยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในภาคอีสานเฮานี่ยังหลายหลากมากมี ซึ่งพ่อยาวติดตามหาบ่ได้ขาดสายครับ บางท่านบ่มีโอกาสที่จะลำจะร้องให้ท่านได้ฟัง เพราะบางท่านก็ว่ามีอายุหลายแล้ว จักอายคนจังซั่นจังซี่ก็หลายคือกัน <laughs> แต่ว่าพ่อยาวก็บ่เว้นความพยายามนะครับ ต้องพยายามหามาให้ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่ง ซึ่งเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นลูกเป็นหลานมาลำให้ได้ ถ้ามีผลงานในด้านการร้องการลำอยู่ มื้อนี้มาที่บ้านหนองหอยเด้อครับ บ้านหนองหอยนี่เป็นบ้านศิลปะศิลปินเหลือเกินครับ มีทุกหลังคาเฮือนครับ ที่เป็นหมอลำเมิดสมัยก่อน สมัย 40 ปีขึ้นหลัง ครับ มื้อนี้ครับ มาพ้อกับน้องนุ่งลา หวัดดีลาเอ้ย ทุกคนทุกคนเด้อ เอ้ย เป็นไงล่ะ เอาบอกเพิ่นไป ชื่อว่าจังได๋ บอกผู้นี้ก่อนล่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสมภาร แอแดงเจ้าค่ะ อายุ 67 ปีค่ะ
อยู่บ้านเนี่ยก็ล่ะ
อยู่บ้านหนองหอยค่ะ ตำบล บ้านหนองหอย หมู่ 13 ค่ะ
โอ้ ตำบล
ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ตำบลแค่เฮาเนาะ
จ้า
อันนั้นเนี่ยละว่าเนี่ย นั่น ยังก่อน
คำปันค่ะ คำปัน ผาสุโพ
โอ้ย
อายุ 66 ปีค่ะ อยู่บ้านหนองหอย จ้า บ้านหนองหอยนี่ล่ะ ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือเฮานี่ล่ะ
ผู้นั้นฝากกันไปได้บ่ละ
สวัสดีค่ะ ฉันสมบูรณ์ มหาวงศ์ค่ะ อายุ 63 ปีค่ะ
โอ้ ไม่ได้เป็นสาวตัวเนาะ อายุ 60 กว่าซื่อๆ เนาะ บ่ทันพอเจ็ดเด้ แม่นบ่ เป็นสาวเด้ เอิ้นซุมื้อนี่ 60 ปีเป็นสาวเด้ ซุมื้อ บ่คือแต่กี้แต่ก่อนเด้ แต่กี้แต่ก่อน 18 ปีเป็นสาว เดี๋ยวนี้ 16 ปี 60 ปีเป็นสาวคือเก่าอยู่ เพราะว่าเพิ่น ผัวเพิ่นบ่มีนะ
จ้า จ้า โอ้
เป็นไงบัดนี้ล่ะ อยู่นี่ทำมาหากินแนวใดล่ะ ซุคนนี่ล่ะน้อง
ค่ะ ทำมาหากินเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะค่ะพี่
โอ้ ไฮ่นาตากล้า
จ้า
โอ้ นี่ลำได้เที่ยวบ่ล่ะนะ
บ่ได้ลำ บ่แม่น 40 ปีแล้วบ่ค่ะ แต่กี้ก็ลำอยู่
แต่กี้เป็นนางเอกบ่ตัวนี้
การนางเอกแน่บ่เอกแน่ล่ะค่ะ
พอเหยาแต่กี้เห็นลูกเต้าน้องนุ่งลำเป็นนางเอกซะเนาะ
จ้า
อยู่คณะใดแม่ตะกี้
คณะประจำก็อยู่รุ่งสวัสดิ์ บางทีก็ย้ายไปอยู่ประมวลโชว์ค่ะ
โอ้ ประมวลโชว์
ประมวลโชว์พุ่น
จ้า
โอ้ เป็นนางเอกคือกันแต่อยู่ประมวลก็ได้
ค่ะ
อยู่ประมวลเล่นตัวใดแม่
เล่นตัวประกอบเขาซื่อดอกค่ะ นางเอกเขาเจ้ามีอยู่
คณะประมวลโชว์กับคณะหยังก่อของแม่
คณะรุ่งสวัสดิ์
รุ่งสวัสดิ์ รุ่งสวัสดิ์โชว์
กับบัวแก้ววิเศษ 2 ก็ได้ไปค่ะ
เออ
ปะโถ
มีแต่
บรรจงศิลป์ก็ได้ไป
ปะโถ
แบบเขาเจ้าขาดเขาเจ้าก็มาถอดเอา
คือว่า บ้านหนองหอยเป็นบ้านหมอลำเนาะ สมัยนั้นเนาะ
จ้ะ
เป็นบ้านหมอลำอะไรเตะ
บ้านหมอลำมาแต่ไหนแต่ไร ลำมาคันหัวแล้วได้ยินเนาะ แต่คนคันหัวก็ลำเป็นเนาะ
บ่มีหยังดอก บ่ได้ไปทางไหนนำเพิ่นดอกพ่อเอ้ย
ลำนำเขาบ่นั่นเจ้านั่นทาง
บ่ได้ไปลำนำเพิ่นจักเทื่อดอก เพิ่นก็เอิ้นมาบูๆ ไปจั่งซั่นล่ะ
แต่ว่าลำเป็นอยู่
ลำเป็นอยู่หน่อยๆ มันละซ้ำๆ ซ้ำเว้า
มาเป็นหมู่นางเอก
จ้า มานั่งเอกนำหมู่เจ๊พานไป
เป็นพวกทาพื้น หรือว่าทาสี
ทาพื้นทาสีคือว่าล่ะ ไปเรื่อยๆ
อันอีหลาฟักไปเรื่อยวัน
ค่ะ ก็บ่ได้เป็นหมอลำจักเทื่อดอกค่ะ
ก็ที่คือว่าเป็นลำบนอ่านหนังสืออยู่หาหนึ่ง
จ้า
ลำอ่านหนังสือรับรองได้ตะกี้เห็นเจ้าลำอยู่นี่
บ่ได้อ่านจักเทื่อ
โอ้ มันแผนทางอ่านนี่เป็นเจ้าอีกตัว เอาสิเด้อ
ค่ะ
ให้ลำคนละก่อน ครับ เอาเริ่มจากอันอีหลานี่ก่อน อีหลา ลาผู้พบครับพอไปเด้
โอเค
บ่แม่นลากับลูกผู้ฟังเด้อ
จ้า
จ้า เอาโอเค
นี่นะครับ ท่านผู้ชมที่รักและเคารพ
เจ๊ก็ลำได้ น้องลำบ่ได้เลย
นั่นฟัง
ถ้าจะสอนสาวขึ้น เจริญไว้ คันสอนใหญ่ อายุวัยหนุ่มน้อยกำลังโกแต่งกาย การไปมานำบ้าน นางเกียมตัวแต่งท่า พอนางสอนวาจาให้นางได้รอบรู้ เห็นหัวคู่สู่ทาง
นั่นน่ะ
หาลางเทื่อจนกระด้าง พอยังอ่อนเรื่องสา พ่อแม่สอนนางมา บ่ล่วงเกินไกลลำ ธรรมดาเป็นหญิงนี่ห่วงเฮือนสามน้ำสี่ จั่งเป็นหญิงที่ดี บ่แม่นงามตั้งแต่หน้านวลนิ่มแจ่มขาว ทุกวันคืนนางต้องฟ้าวตื่นต่อก่อนนอนรุ่น การงานในเฮือนตน แต่งแปงปุ่นไว้ บ่ให้ไผมาเย้ย คันติเตือนพ่อกับแม่ ฟังคำเฒ่าฟังคำแก่ ผู้เพิ่นสอนให้รู้ พานางน้อยบ่ล่วงเกิน ในมื้อนี้ก่อนสิเข้าพักยั้งต้องตกแต่งแปลงกาย บายผู้สาผืนมาขาดชิ้นเขียนเนื้อ แล้วจึงใบเอาได้กระจกเงามายิงส่อง แป้งใบยันรูปไหลถ้าผู้จินจัน เอียงท่านั้นแล้วก็เอียงท่านี้ก็เลยฟ้อนอ่อนกาย ยกพระหัตถ์เบื้องซ้าย กวยพระบาททางขวา ทรงหน่วยน้อย เอ็นพระกายเลยยาย
เอามา เอาเพลงเดินก่อนของแกมาได้บ่ละ ลำเดินของแกได้บ่ เอามาดนตรีมาละเลย เอาจะฟังนั่งอยู่ละ ลุกขึ้นเลย น่า เอาบัดนี้ เอาเวลา เอา ลุก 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 ฟังกัน สักสาม เออ
มาเลย มาเลย มา
หัวใจของน้องยังว่าง เปิดช่องทางให้พี่จับจอง ใครอยากจะเป็นเจ้าของให้มาจับมาจองทั้งสี่ห้องหัวใจ หากสนใจเชิญพี่ไปติดต่อ หนองหอยบ้านน้องจระเข้ตำบล หากสนใจเชิญพี่ไปถามหาแม่ยอดกัลยาอยู่อำเภอหนองเรือ เสียใจเด้ เสียใจเด้ สาวปานังบ่มีผัว อยู่ผู้เดียวหล่อนๆ ชายสิซ้อนก็บ่มี หนาวอะไรอย่างนี้ เห็นทีจะต้องตายแน่ หนาวรักมันหนักดวงแด ไม่รู้จะแก้ความหนาวอย่างไร
เอาก่อน
ลมหนาวกระหน่ำพัดมา หนาวฟ้าไม่เท่าหนาวใจ หนาวลมห่มผ้าห่มก็คลาย หนาวใจผิงไฟไม่อุ่นอุรา หนาวอะไรอย่างนี้ เห็นทีจะตายดังว่า หนาวรักมันหนักอุรา มันหนาวยิ่งกว่าความหนาวใดๆ
เอา เออ แต่นี่ เอามา เออ ไป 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 เอามา เอา นะ นั่ง นั่ง นั่งก่อน นั่งเด้อ นั่งเด้อ ธรรมดา มา
ไม่บอกเคยมาจะเที่ยว
เอา เอา เราจะก่อน เอาก่อนเด้อ
บ่จื่อไว้ล่ะ คือพญาคำ
ขาของมือก็เอา ก็จะลำได้ เอา ก่อนได้ก็ได้ ขาของมือก็ได้ ลำ ลำ ลำ
ไม่เกี่ยวพัน
เอา มือ
ขอบพระคุณเด้อท่านผู้มาชมผลงาน คืนนี้อย่าเฝ้าใน ไปบ่ได้ ทั้งคุณตาคุณยาย ทั้งหมู่เด็กกันเล็กน้อย สาวจ้อยหนุ่มขนง ฟังเด้อพวกพี่น้อง ก่อนบ่กองไปฉัน หันหูมาหันตาดู ผู้ที่ชมคืนนี้ เฮ้ย แม่ให้
บ่ เพิ่นนี่
พ่อรับบ่ได้
เคยไปทาสีนะ เนี่ย
ไปบ่ได้ดอกพ่อ
บ่ได้ไป เอาไปทาสีที่ลำดีอยู่ที่ จ้า จ้า มันโดนเนาะ อาเนาะ เอาแต่เป็นสาวสาวน้อยคนนี้ เอาวันนะ เอ้ย ลำลาบัด ลำลาเฮาบัด ทางคนเด้อ ลำลา
เออ ผสมลำลา ค่ะ ผสม
ลำลาเด้อ
ละบุญเอ๋ย บุญเคยสร้าง
เดี๋ยวเอาแคนมา ฟังแคนก่อน เอาเปิดเองมาละ แคนมาเร็ว เออ ตัวแคนเพิ่น บ่ออกอ้อยนั่น เอาละ ลำลาเอ้ย
อ้อยบ่ได้ไหมคะ
นี่ละอ้อยแล้วเนี่ย โอ้ย เก่งเก่ง
ลูก ฮะ
มันบ่ได้ว่าให้มัน
ใช่บ่ละ
ก็ไปโอ้อยู่ไกลแท้
เอาไว้
ละบุญเอ๋ย บุญเคยสร้าง มันสิเป็นหนทางให้เฮาได้เที่ยวไต่ ละบ่มีบาปมาแล่นเข็ญ ละบ่มีเวรมาแล่นต้อง เอ้ย เอ้ย บุญใด แม่นเมื่อรุ่นนา คนฟังเอ้ย ละน้อง เอ้ย อันนี้ ฟังเอาเด้อ เด้อท่าน ฉันลำสิได้ว่า ศาสนาเพิ่นกล่าวไว้ ไผตั้งแต่งทาน เป็นของหวานหรือส้ม ทานไปก็ได้อยู่ ทานหมากพลูและเคี้ยว ผลได้ก็ดังกัน ของทานนั้นบ่สูญหายคือแนวอื่น คันใจไผเก่งกล้า ผลาได้ว่าหมื่นกอง พวกพี่น้องท้องถิ่นชาวพุทธ สร้างกุฏิศาลา ทอทานถวายเจ้า ท่านผู้เฒ่าให้ฟังคำเทศน์สั่ง ฟังให้จำจื่อไว้เป็นแก้วบ่อนดี นอกจากนี้มีอยู่หลายตอน นอนให้บูชาพระสวดมนต์จำไว้ ในศีลห้าปาณาสืบก่อน รักษาเอาบ่อนนี้ก็ดีแล้วหมู่เฮา ท่านพระเจ้าศีลใหญ่เพิ่นถือเอา พวกคนเฮาธรรมดารักษาบ่ค่อยได้ การทานสร้างให้ใจใสเอ่ยคือแว่น คันทานแล้วหากเจ้าสิบุญได้บ่อนใด ทานดอกไม้กำหนึ่งก็ยังดี ใจบ่มีราคี ใจบ่มีราคี สัตว์สีขาวเอ้ยล้วน นวลพระจันทร์เทิงฟ้าเวหาเอ้ย 15 ค่ำ บุญสินำช่วยอยู่ตามเจ้าดังเงา คิดเบิ่งองค์พระเวสเจ้าได้ไกลห่างละเมียหนี ทั้งบุตรีสองคน สองคน ท่านพระองค์ท่านทำได้ ใจประสงค์เป็นเจ้าเพิ่นทำมาให้กากัน อัศจรรย์บ่งึดงอ เพิ่นตัดได้บ่ห่วงไผ อุปมาเปรียบไว้คือฝ้ายจัณฑาล เพิ่นให้เฮาจดจำ อย่าได้ทำกรรมชั่ว มัวเมาไหม้ในตัณหาบาปปวง มันเป็นของแนบข้างบ่ไปได้ระวังบุญ คันแม่นบุญส่งให้กะไคแน่ยามเฮาตาย มีเงินหลายกะตายเป็นดังกันหมดเกลี้ยง มีเงินบาทเงินร้อย ให้กินแน่ละทานแน่ แล้วทั้งพ่อแม่น้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฟังแล้ว อย่าสู่ลืมเอ้ย เอ้ย ฟังแล้ว ให้ฮีตองใส่ห้องห้องเอ้ย โอ้ย ละนา
แม่ <coughs> ลำโศกได้บ่
โศก
โศกได้บ่
ได้
นางเอกมันต้องได้ดิ
โศกเด้
บ่ได้
เนาะ
เรื่องหยัง บุ้ย ลำอ่านหนังสือนะ นั่งยังละ จะไปเด้อ
ว่าจะไปหงเขาเด้
โศกแค่ก่อนเบิ่งอ่ะ
อันใดล่ะ
จักแล้ว
ได้
บ่จัก
ได้ เขียนบ่ เขียน เขียน
เด้ หมู่เจ้าไปลำนำกัน
ได้
เอา เขาก็เริ่ม
ค่อยๆ คิดก็ได้ ค่อยๆ คิด นางเอกต้องได้ ยิกเด้อ
ยายไห้แล้วข่อยว่าลำบ่ออกนี่คันข่อย
เจ้าอย่าไห้เด้อ เจ้าอย่าไห้เด้อ เจ้าไห้ไงนี่ คันที่โศกเนี่ยก็ไห้เด้อเพิ่น
ขี้นี่บ่วางหัน
ที่นี่แหละครับ มันต่ำหรือมันสูง
งาม งาม
อุบลอุ้มลูกน้อย ขึ้นปราสาทเสาสูง เดี๋ยวเบิ่งมุงมานี่โชว์ ด้วยกระดิ่งดังก้อง เดี๋ยวเข้าไปในห้องพระลงทองเสาเหลี่ยม เบิ่งเลยเขียนขีดแต้มก็สวยโกกันเกิน เอิ้นใส่พระบาทเจ้า ผัวเก่าผู้เคยฮัก อดสงสารปานี้ ผู้บารมีน้อย โอ้น้อแพงสีสอยเสน่หาฮักผัว เพียมหักทุกข์อยากให้ จึงเดินดันครัวแสวง ขอให้พระลำเก่าจงไถ่โผดปานี้ เอาไว้เป็นทาสีธาตุปูนปองใส เปรียบประไมยคือผ้าแพรวาผืนเก่า ไว้ถ้ารองเสร็จเฒ่ายามสิเข้าว่าบ่อนนอนเอ้ย พี่เอ้ย
ยังเกาะ ว่ายังเกาะ
เก็บไปแล้ว
โอ้ย จังแม่นลูกอังแขน แสงแดดแห่งมาเผา ทั้งพระเศียรก็มัวเมา มืดมนบ่มีแจ้ง แย่งไปตามสายห้วย ตะวันสวยสอดส่อง กะว่าห้องทรงสน จับต้นงากะเบา เสียงกาเว้ามันมาฮ้อง
ไปเลย ไปเลย
จับอยู่ตามลำคลอง ฮ้องอยู น้ำนี่น้ำ
มันจะไปใส่ก็ไปเลยไปเลย
กำเส้นกำนอกสังห่วงมันคือน้องนี่ทำให
ว่าแต่ตาว่ามันก็ขึ้นห้องกูก็บ่อนซ่อนไปเลย
มาเหลือใจตั้งแต่เตียนต่ำตองตองจนเลือดไหล
ตีมันแตกตายรถไป
ทุกขังความโศกเศร้าเลยสิลมจ้อยตาย
เนี่ยบ่ดีจัง
นางก็ใบเอาผ้าเพกาสาขึ้นมาลูบนที่น้ำพระเนตรย่อยห้ำแจ่มซุ่มเลอ ทั้งพองเด้อ ทั้งพองไห้
ให้ยังล่ะให้ยัง
ทั้งพองอกหัวใจ ลดน้ำไม่น้ำ
คุณละคนให้น้ำคุณเห็นว่าคุณล่ะ ไปเลย
จมพุ่มพุ่มพวยพวยเป็นหน้าสัง เวทโอ ขันโอนี้จังแม่น พี่น้องเอ้ย
อ๋อมาได้เสลาเอ้ยจะไปใส่นอเนาะมาห้องมาให้มั่งซะนอเนาะ
โอ้ยผัวอะไรหนีจากบ้าน
อันนี้พระฤาษีเด้อเด้อ พระฤาษี
เอกอะไร ก็รอกันหายกันหัวเอง
ที่กินเขานำพระฤาษีก่อนบ่
เอาแล้วพ่อแล้วกินพ่อแล้ว กันไหนมันลำบ่
เอาละครับตัวมือหน่อยนะ ว่าโอ้นี่ศิลปะศิลปินยังค้างหลงเหลือเลยครับ ลูกเต้าเหล่าหลานนี่ล่ะท่านผู้ชม
น้องเกียรติพังดีเลย
นักแสดงเก่าๆเนี่ยเขาเจ้าการมุ่งโศกเขาเจ้าต้องมีน้ำตาน้ำหัวออกมาทุกคนนะที่พอเย่าไป เดินทางกับท่านมาล่ำไปฟังไปเบิ้งเนี่ยเป็นนักศิลปคนครับคนมองโศกที่มีน้ำตาพังเงาเงาทุกคนเลยครับเมื่อนี้ก็ ผู้นี้ก็โอ้ยยังก็ล่ะซื้อ
ชื่อสมภารค่ะ
สมภารเนี่ยโอ้ยพี่ไส้ซื้อมาเนี่ยก่อน
ชื่อสมานค่ะ
สมานเป็นพระเอกหมอลำตัวนี้กี่โมเมนต์ปี
จ้ะ
บ้าน มาไม่คือไอ้ก็ดอกกระเดียแต่เนาะ นี่แหละครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพมือนี้ก็สมควรเจเวลาครับพอเงาอีฟ้าฟ้อนในบ้านเนี่ย เอาละเอาก่อนฟ้อนมาเบ้าเต้ยเอาเต้ยเด้อเต้ยบักลาตีกวางแล้วมือกวางมาใส่มือกวางกันน่ะ ขึ้นมาขึ้นมาบักมือกวางอ่ะมา
มายายพี่ใหญ่
มาปิดเลย
มา
มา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 เลย มามาลาเว้ย มามามา
ไพ่มวนแหมไพ่มวน
ฟอนหมูฟอนหมู เอาไปโอ้ โอ้ไก่ชุดเนาะเอา
สมภารเตยก่อน
ไก่ชุดเนาะเขากลางเขากลางเขากลางผู้ชายผู้ชาย
เอาเตยก่อนแล้วเปลี่ยนเลย ไม่ใช่ครับ
เออ
จ้าจ้า ผู้ชายยกกลางเลย เตยแม่เตยเตยกาคำเตย
อย่าข้ามเตย
ได้บ่ได้กัน
มาเตยเจ๊เจ๊สมภารเตย
ยามยำสุริยายอดแสงฟ้าแดงตะวันคอยตาม กินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็อาบน้ำขัดแป้งแต่งตัวงามล้ำคอยพี่มาตามสัญญา
ไปไป
บ่ไหวบ่ไหว
ไปไปเจ๊เจ๊ไง
ลืมแล้วลืมแล้ว
รักแล้ว
เห็ด
มาเริ่มด้วยกันเนาะ
คือว่าเห็ดขายดอกบักใหญ่เขาเอิ้นว่าเห็ดทาน เหลืองกลมๆเขาเอิ้นเห็ดหำฟานดอกขาวจันทานเขาเอิ้นว่าเห็ด เก็บไปกินเอาเถอะพี่น้องเดือน12สิพาปลูกเห็ดฟาง ถึงได้กินถึงขายเอาสตางค์ไปใส่กะสร้างแต่เรามาอยู่บ้าน
ลืมหมดแล้วเด้ใส่มือเนี่ย
แล้วบัดนี้มาฟังเรื่องฝูงสัตว์จัดออกเป็นฝูงฝูงที่เฮากินได้ กบไงนั้นเขียดจะนะบวกเขาอีกกระตังอึ่งเผาขาสั่นอึ่งบักแดง ไต้หอดแกงสิเอาคักปานใดเต้นไว้ไว้เขียดบักแอแผ่หลายเหียดโม่ สู้บ่ได้เอาหอยหน้าหน้าตำเหลียวเบิ่งตำปื้อปื้อเพิ่นเอาหน้าไตดิน ยังบ่สิ้นได้กินหวกยามหน้าสอนเอาตามใจสาดูพ่อข้าวจ้อย เดือนสิคอยฝนเศร้าจักหาอยู่ให้หน้าปลาคอนเอามาต้มออมแลงปลาเท่านั้นไล่ลวงไปสา พระนางแพงกันดวนเดินเพื่อนยา เอาแม่เฮ็ดแม่อะ เอา แม่ละแม่ละ
ลูกเขา โลกนี้ของเราช่างกลมพอสู่ละพลละเขาตายด้วยปืนอายุเขาไม่ยั่งยืน อายุเขาไม่ยั่งยืนจงถูกปืนของพวกนักไล่โอ้ความตายของสุรพล โอ้ใครน้อทำโอ้ใคร น้อ ทำมันช่างใจดำทำได้ลงคอ นรกนั้นเฝ้าคอยรอ นรกนั้นเฝ้าคอยรอเกิดชาติไหนหนอ อย่ารออย่าลัง ความบัง ของอ ตายไปบ่ได้ไง
มีสลึงเพิ่งอันจบในของบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าใจลงให้มากกะยากนาน เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ สมควรแก่เวลาครับ ผมซุปเปอร์ยาวพร้อมด้วย แดงละบอกขึ้นมา ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
<laughs>